สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม Overwatch part ที่ 5 กันแล้วเมื่อเราชัดแล้วเชิญกันเลย
Traveling to Dorado.
โอเคครับเราก็มาอยู่
Prepare to attack.
ลาโดอะไรกันไม่รู้ช่างเถอะครับ
Select your hero.
วันนี้เล่นตัวอะไรกันดีนะ ตอนแรกผมกะว่าจะเล่นซับแหละแต่ไม่ดีกว่า เขาให้ฉันเล่นตัวแทงไง ให้ตายเถอะ ยิดมาก เอาตัวอะไรดีครับอีว่าก็ดี ไลฮาร์ดก็แจ่ม เอาอะไร พูดว่าไลฮาร์ดแต่คลิกอีว่าหมายความว่าไงโจเซฟครับคุณโจเซฟ อ้าวคุยกับตัวเองแล้ว เดี๋ยว วันอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมไปโรงพยาบาลบ้าครับไม่ต้องห่วง
Commences in 30 seconds.
ใครพาไปเหรอไม่ต้องห่วงเหมารถพาครอบครัวไป ไปทั้งครอบครัวเลย ไปทำอะไรเหรอ
All systems operational.
แต่เหมารถไปเมืองก็แพงนะ หมดไปตั้ง700กว่าบาทอะเหมารถต่อที แพงแพง หรือคิดไปเอง สำหรับผมว่าแพง อะไรเกินเหยียบเกือบเกินพันนี่ผมว่าแพงหมดอะ
2 1 Attack.
เอ๋
Escort the payload.
ไปยิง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  ยิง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 คุณพัง เฮ้ยเอ้ย ช่วงนี้ร้อนครับขนาดผมตอนเย็นนะเนี่ยตอน6 โมงเนี่ย ขนาดตอน6 โมงผมยังร้อนขนาดนี้ พังไวมาก โอ้โหสองทีหาย เดี๋ยว โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวผมขอใช้ตีตัวนี้ก่อนเดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยนตัวครับ
Time to raise my APM.
โอ้โห
Weapon up.
ยิงไปครับโดนไม่โดนไม่รู้ รู้สึกว่าช่วงนี้ร่างของตัวเดโวเลอร์หรือว่าแก๊ก เป็นร่างแนว เขาเรียกไงเด็กน้อยไม่ใช่เด็กน้อยที่ต้องบอกว่าอะไรที่ใส่หน้ากากเป็นรูปหมูอะ ถ้าเล่นชนะก้าวตาคุณได้ฟรีไปเลยครับ
I still love you.
โอเคครับ
Bailing out.
ยิงไปเลยครับ ยิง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 
Bailing out.
ตัวซับน่าจะเล่น carry นะผมว่านะตัวซับน่าจะเล่น
Double
carry นะผมว่านะ โดน stun ครับ โดน stun จบเลยครับ ผลตีตั้ง 73% นะไม่เอาซะไม่อยากเปลี่ยนตัวเลย หนุกดีครับโอ้ว่าเป็นเกมที่ยิงมันครับ บวกกันมัน แล้วแต่คนชอบครับ บางคนชอบยิงแนวเกมซอมบี้ สำหรับผมก็น่าจะเป็น Apex หรือเปล่า ช่วงนี้น่าจะติด Apex ครับ ชนะก็ชนะแบบงงๆอ่ะ แต่ก็ยังดีครับ ทางซ้ายสุดล่างหินรู้สึกว่าเขาแจกครับ โอ้โห อันตียัดเลยนะจังหวะนั้นนะ เอาละครับถ้าเชื่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย